รถคันนี้นะครับสามารถกู้นะครับกู้นะครับลูกค้าประวัติดีนะครับกู้ได้ถึง แปดแสน หรือ แปดแสน กว่า
อืม
นะครับขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้านะครับ
โอ้ยใช้เงินลงรถ ห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่นะครับ
สวัสดีครับคุณหนึ่งสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้นะครับมาพบกับทูนะครับแล้วก็พี่หนึ่งนะครับที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ เรามารูปแบบของ Commuter นะครับแต่บอกเลยว่าคันนี้มีทีเด็ดไม่ธรรมดานะครับเพราะมีการแต่งเต็มระดับหนึ่งเลยนะพี่หนึ่ง คันนี้ปีอะไรรุ่นอะไรราคาเท่าไหร่ครับพี่หนึ่งคันนี้
คันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบห้า นะครับตรงตัวนะครับฮอนงฮูกลอลิงนะครับ
ครับผม
เก้าสามสามสี่ป้ายทะเบียนสวยนะครับ
ทะเบียนสวยด้วยนะทะเบียนสวยด้วยนะ
หน้าก็จะเป็นหน้ากันดั้มนะครับ
ครับผม
ไฟใหม่นะครับ
ครับผม
แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับดวงก็จะใหญ่ขึ้น นะครับ
ที่สำคัญคันนี้เป็นดีเซลเกียร์ออโต้
ถูกต้องดีเซลเกียร์โต้นะครับเครื่อง
เออ
สามพัน นะครับออกใหม่ป้ายแดงเหยียบเหยียบล้านสี่
ครับผม เออ
นะครับวันนี้นะครับขายในราคานะครับลดลงไปเลยนะครับ สามหมื่น บาทเหลือ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท
แปดแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท
รถคันนี้นะครับสามารถกู้นะครับกู้นะครับลูกค้าประวัติดีนะครับกู้ได้ถึง แปดแสน หรือ แปดแสน กว่า
อืม
นะครับขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้านะครับ
โอ้ยใช้เงินลงรถ ห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่นะครับ เพราะมันเป็นเกียร์ออโต้เกียร์ออโต้มันจะจัดได้เยอะกว่าเกียร์ธรรมดาขนาดเกียร์ธรรมดาปี
อุ้ยน้อยนะ โอ้ครับ
สิบห้า นะครับยังจัดได้อยู่ประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเก้านะครับยังจัดได้สบายๆแต่นี่มันเป็นเกียร์ออโต้
ครับ ได้ยอดเยอะ
ยอดเยอะกว่าเพราะว่าออกห้างมันแพง
แล้วได้เป็นตัวปี สองพันสิบห้า ขึ้นด้วยยอดจัดก็จะเยอะขึ้นไปอีก
ใช่ครับ
นะครับ
อ่ามาดูต่อ
มารายละเอียด detail ตัวรถกันเลยดีกว่าพี่หนึ่ง
สีสีนะครับสีสวยไหม
สีเป็นสีบรอนซ์เงินนะสีสวยตามจริงอะสีสวยมันมองด้วยตาเปล่ามาดูมันต้องใช้มือสัมผัสแต่ผมบอกเลยแต่เนี้ยผมจับอยู่ผมรู้ว่าเจี๊ยบเจี๊ยบเลยบางเลยนะครับผมอันนี้เป็นล้อแม็กรุ่นอะไรเป็นเดิม
ใช่
standard หรือตัวแต่งอะพี่หนึ่งตรงนี้
ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นล้อแม็กนะครับแต่งมานะครับเพราะว่าล้อเดิมๆของเขาเขาจะใส่พวกล้อกระทะมาให้
อืม
นะครับสำหรับรถตู้นะแล้วก็ได้ยางปีใหม่นะครับได้ยางปี สองพันยี่สิบ นะครับ
ครับผมในยางปียี่สิบนะครับแล้วก็
กลางกลางปีนะครับ
แม็กเป็นสีโครเมียมนะครับตรงนี้สวยงามก็มีเขาใส่ใส่ใจนะเอาเบ้าของโตโยต้ามาใส่ด้วย
ใช่ครับ
ผมไม่แน่ใจว่าเป็นโตโยต้า accessory หรือเปล่าหรือพวกตัวของแต่งเฉพาะแบรนด์โตโยต้านะเพราะมันดูกลมกลืนนะมากเลยนะดูพวกจีบบนเห็นไหมสวยงามอันนี้เขาเรียกว่าอะไรตรงนี้ถ้าผมเรียกจีบบนนะ
ครับ จีบบนเหรอครับหรือบางบางคนเขาก็เรียกว่ารางน้ำฝน
เออ เออ
นะครับแต่นะครับตัวนี้นะครับขอบตัวนี้นะถ้าเกิดวัดกันแล้วจริงๆนะครับ
ครับผม ครับ
เวลาถอยเข้านะครับตัวนี้ มันก็มีส่วนนะครับเป็นข้อดี
ยังไง
นะครับถ้าเกิดว่าในช่องแคบๆนะครับถ้าจะโดนนะครับมันก็จะโดนตรงนี้ก่อน
ครับผม อือฮึอ๋อนึกออกแล้วมันโดน body อย่างน้อยมันก็เหมือนเป็นเป็น
มันก็จะโดนตรงนี้ก่อน ใช่
เออเข้าใจเข้าใจนะตรงนี้มันเป็น
มันก็จะโดนตรงนี้ก่อน
มันเป็นส่วนที่เกินออกมาไฟนะครับลูกเล่นภายในจะมีความเป็นไฟสีส้มนะครับแล้วก็มีฟ้าชมพูนะมีฟ้าชมพูก็ตามสไตล์การแต่งอย่างนี้อยู่แล้วครับมันจะเล่นไฟโทนเดียวไม่ได้นะมันจะกลืนกันหมดนะครับผมก็มีพวกสีนะนิดๆหน่อยๆมาตัดนะครับก็ให้ความมีมิติในตัวรถนะครับผมด้านโครงด้านข้างหลังโครงหลังคาบุมาแล้วเรียบร้อยครับบุมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็มีทีวงทีวีมีครบครับ นะทีวงทีวีมีมาครบนะครับผม ถ้าใหญ่ไม่พอคุณก็สามารถไปปรับเปลี่ยนปรับแต่งกันได้นะครับแต่เราก็ให้มาในขนาดที่พอเหมาะพอเจาะนะไม่ได้ใหญ่จนเกินไป
เพราะว่าข้างหน้านะครับจะเป็นจอยลอยนะครับสามารถใส่แผ่นใส่อะไรได้นะครับ
ครับผม
ตัวนี้
อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดนะอ่ะเดี๋ยวซูมไปที่ด้านหน้านิดนึง
นะข้างหน้า นะครับ เป็นจอยลอยนะครับ สัมผัสเล่น ดี วี ดี ได้นะครับใส่แผ่นได้นะ
ครับผม
ยู เอส บี ได้ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ดูใหม่ๆนะครับ ทุกอย่างนะครับ และเป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดเป็นรถตู้
เบาะใหญ่นั่งดีมากนะเบาะใหญ่นั่งดีมากเลยพี่หนึ่งดีกว่าผมอาจจะตัวเล็กหน่อยลองพี่หนึ่งขึ้นมานั่งดูให้ดูให้ดูท่านั่งหน่อยว่ามันนั่งอ่ากระชับไหมนะกระชับหุ้ยสบายเหลือๆนี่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 คุณดูซับข้างเหลือๆเลย
นั่งสบายเลย นะ
นี่ อันนี้พี่หนึ่งนั่งเต็มเต็มก้นเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เฮ้ยโอ้โหใหญ่ใหญ่เบาะใหญ่พอสมควรเลยแล้ว แล้วคุณดูความกว้างของฟองน้ำนิ่มนี่คุณดูนี่ คุณดูนี่คือความกว้างนะครับแรงตัวที่มาซับน้ำหนักของเราเนี่ยแล้วมันจะไม่นิ่มได้ไงนิ่มเลยใช่ไหม เห็นไหมนิ่มเลยนะนิ่มสบายเลย
ได้ครับ นี่นั่งให้สบายเลยนะครับนั่งให้สบายเลยนะ
ใช่ แล้วก็มีพักแขนในทุกตำแหน่งที่นั่งด้วยนะพี่หนึ่งเห็นไหมมีพักขงพักแขนมาให้นะครับก็อยู่ในท่านั่งที่ค่อนข้างสบายและผ่อนคลายนะครับนั่งแบบนี้นั่งนานๆไม่ปวดเมื่อยตัวแล้วครับผมงาม
ส่วนคอนโซลนะครับ
ครับผม
สามารถนั่งได้นะครับนั่งได้วางเท้าได้ใส่แก้วได้วางของเล็กๆน้อยๆได้
ไหนนั่งได้จริงป่ะเดี๋ยวผมนั่งให้ดูหน่อยเลยดีกว่าเออนั่งได้จริงเปล่าไม่รู้นะ
อ่านั่งเลยครับ
ไม่ได้ไม่ได้เลย
นะแล้วก็
ได้เลยได้เลย
มีช่องเก็บของนะครับเก็บของนะครับเก็บพวกอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือได้
ครับผม อ๋อนี่ พวกเก็บอุปกรณ์อ่าอุปกรณ์เบื้องต้นแล้วกันนะอาจจะเป็นพวกประจงประแจอะไรอย่างนี้นะ
นะ เห็นไหมครับ
ทีนี้ก็เหลือในส่วนของห้องโดยสารด้านหน้าเดี๋ยวมาดูเบาะดูอะไรอีกเล็กนึงนะ
ได้
คอนโซลข้างประตูนะครับจะเป็นคอนโซลเดิมยังไม่ได้เพิ่มเติมอะไรนะยังเป็นคอนโซลไฟเบอร์ชิ้นดำอยู่นะครับผมในส่วนของเบาะครับเบาะมีการอัปเกรดมานะครับเป็นเบาะหนังสีครีมนะครับเป็นเบาะหนังสีครีมนะครับทำมาเพื่อให้ match กับเบาะหลังนะครับแล้วก็ค่อนข้างใหญ่โตมโหฬารนั่งสบายแน่นอนนะครับผมดูจากนวมเบาะนะนั่งสบายแน่นอนนะครับผม และเกียร์เป็นเกียร์ออโต้อ่ะพาไปดูหน่อยเกียร์ออโต้เป็นยังไงนะ
นี่นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับของโตโยต้าแบบขั้นบันไดนะครับนี่คือถอยหลังนะครับอ่า
ครับผม อ๋อมีเซ็นเซอร์ถอยหลังด้วยนะเมื่อกี้ได้ยินเสียงนะครับ
มีครับ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ เห็นนะครับแล้วก็ N นะครับว่าง D สองนะครับแล้วก็ L นะครับ L นี่ก็หมายความว่าขึ้นทางลาดชันนะครับหรือเกียร์หนึ่ง
ครับผม เป็นเกียร์รอบต่ำ
นะครับและส่วนนี้นะครับเป็นเกียร์ขั้นบันไดนะครับสี่
เออ
สามนะครับเชนเกียร์ อ่ะนะครับเดี๋ยวเราพาดูข้างหลังนะครับนี่นะครับ
ผมชอบ โอ้ยมีถังดับเพลิงนะครับมีครบครับอุปกรณ์ที่ต้องมีนะครับมีนะครับ
มีนะครับ ตามที่กฎหมายกำหนดเลยนะครับรถตู้นะครับมีถังดับเพลิงแล้วก็มีระยะห่างนะครับจากข้างหลังนะครับเว้น
ครับผม นะต้องมีต้องมี อันนี้ตามข้อกฎหมายนะไม่ใช่ว่าทำสวยงามนะเดี๋ยวไปดูหน้ารถกันดีกว่า
ระยะห่าง ใช่ครับ ครับ
นะภายใต้กระโปรงด้านหน้านะครับก็เดิมนะดูจากสีก็ฟองแล้วว่าเดิมนะครับสีครับจะเป็นสีหม่นนะครับจะเป็นสีหม่นกว่าสี body ด้านนอกนะครับจะเป็นสีโทนความร้อนนะครับอันนี้จะแนะนำอยู่ทุกๆคลิปว่าถ้าคุณไปดูรถซื้อรถคุณต้องซื้อสีภายในที่ลักษณะนี้นะครับทุกอย่างเดิมนะครับน็อตไม่เคยแกะโอ้โหไม่นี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 ่ ไม่เคยแกะนะครับ ไม่เคยแกะไม่เคยสวมบล็อกแน่นอนครับลักษณะนี้สารักมกชัดเจนพี่หนึ่ง
ครับเดิมนะครับเดิมนะครับหน้าเดิมๆนะครับหน้าเดิมๆที่ทุกคนต้องชอบนะครับสำหรับรถตู้วันนี้เราสองคนจากกันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ใช่